เข้าไม่ต้องคิดมาก พ่อโอเคตั้งแต่บาวลงไปแล้วบาวสู้แล้ว โอเค
แค่ทำเต็มที่ก็พอ
ใช่เต็มที่สู้มันจะดีเองเพียงแต่ว่าพ่อสอนหลักการให้บาวเนี่ยมันจะป้องกันได้เอง
โกพ่อทำมาเองเหรอ
ใช่ดิ
พ่อ ทำให้มันเหมือนโกตอนนู้นได้ไหมพ่อก็อยากให้มันเป็นสีชมพูเหมือนโก
โอ้พ่ออุตส่าห์ลอกสีจากสีแดง
ต้องใส่ไหมทุกเดือน ต้องใส่ไหมตลอดอ่ะ
ไว้เปลี่ยน
แต่จะทำยังไงอ่ะพ่อทำไมพ่อไม่ทำแบงกอกคิงอ่ะ
โอ้โหพ่อใช้เวลาแค่3 ชั่วโมงในการทำนี่ก็เก่งขนาดไหนแล้วลูก
ฮะ
ทำ
จริงเหรอป้าคิดว่าพ่อแค่ซื้อเบาะมา
ซื้อที่ไหนลูกทำเลยพับขึ้นมาหมด
ทำเบาะเองเหรอ
ใช่พับเย็บ
อันนี้ทำจากทำอะไร
คราวนี้ดูพ่อนะ เพราะดูพ่อเอาถุงมืออยู่ตรงนู้นเข้าไป ดูพ่อ พับ ลงทีละข้างลง ลงเลยให้เข่าข้าง
ลงไม่ได้มัน
แต่พ่อแก้ไม่ได้แล้วลงพลิก ข้ามเข่าปึ๊บใช่ปึ๊บลงอีกข้าง โอเค ท่านี้เลยลูกถูกถ้าพ่อ ขยับอย่างนี้ถีบขาถีบข้างนึงใช่ถีบไป ไปป่ะ
ไปไป
ถีบ
ไป
ลุกอย่างนั้นถอดรองเท้าไหม อย่างนั้นถอดรองเท้า เพื่อให้ได้ใช้เข้าใจความการถีบ
กิ้งกือตาย
อย่างนั้นลงแบบนี้ก่อนลงแล้วขึ้นลงแล้วขึ้น ลงแล้วขึ้น
กิ้งกือ
ลงแล้วขึ้นอยู่ที่อาโกลงเลยลูกปุ๊บ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเค ขึ้น ลอง ขึ้นเท้าก็ได้ลูก ได้ละเริ่มพอได้ลง อย่างน้อยก็ฝึกก่อนลูกลง ปึ๊บ
ต้องลง
ใช่มันต้องลงทีละข้างพ่อถึงบอกลงทีละข้างลงข้างปึ๊บ ใช่ปึ๊บ โอเค ให้เป็นตรงนี้ถูก
ตรงด้านนี้ง่ายกว่าเพราะมันจะพลิกได้
อย่างนั้นขึ้น บ้าแข็งแรงนะเนี่ย ปึ๊บขึ้น ได้โอเค พ่ออยู่ห่าง เอาอยู่อย่างนี้แหละให้ ขยับออกมาพ่ออยู่ห่าง พ่ออยู่ห่าง พ่อมาทางนี้ วนตัวเองอย่างนี้ แม่มาทางนี้หน่อยแม่วางกล้องแล้วแม่มาทางนี้หน่อย เดี๋ยวให้แม่ทำ นี่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้ตรงนี้เวลาเคลื่อนเดี๋ยวพ่อจะบอกว่าเบาขึ้นยังไง เบาแม่จะอยู่ตรงไหนแม่อยู่ตรงกลาง เบาดู ขยับขยับขยับตามพ่อ ชี้แม่อยู่ตรงกลางสายตาอยู่นี้แม่มูฟไปตรงหลังกล้องมูฟ Move ตาม move ตามนี้ move move มา move อย่างนี้อีก move ไป บาว move มาจน วนมันจะวนเป็นครึ่งวงกลมลูกนี่จนมาชนเสาไม่ได้ออกไปอย่างนี้นะไม่ใช่ออกไปอย่างนี้อ่ะบาวดูพ่อดูพ่อ
พ่อตรงนี้
บาวเดิน บาวไปยืนตรงนี้ดูพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อให้แม่ move ไม่ต้องถอดบาวอย่าให้มันเกิดความลำบากนั่นแหละ บาวแม่ move นี่พ่อออกไปสมมุติว่าอยู่ไกลนะลูกแต่ move ออกไปอยู่ไกลๆดิเลยมาอ่ะอย่างนี้เห็นป่ะพ่อแบบนี้พ่อ move มานี่อีก พ่อก็จะ move มาแค่ตรงเสานี้ลูกบาวดูพ่อจะ move มาแค่ตรงเสานี้แม่ไปตรงนู้น อยู่แบบห่างๆพ่อก็จะ move อย่างนี้นี่บาวดูพ่อเป็นรูปเหมือนวงกลมเห็นป่ะแต่พ่อจะออกมานอกโกเห็นป่ะ บาวลองไปอยู่ตรงแม่ ไปยืนตรงแม่ แล้วบาวดู หันมามองหันมามองพ่อยืนตรงแม่เลย หันมามอง พื้นที่จะยิงพ่อได้เนี่ยมันน้อยมากถ้าเกิดพ่อพับขาลง เห็นป่ะถ้ายิงเลียดมาเนี่ย บาเรามองดิมันจะไม่เหลือมุมให้ยิงเลยถูกป่ะแต่ถ้าพ่อไม่ออกมาเลยนะ พ่อไม่ออกมาเลยพ่ออยู่ตรงนี้ เยอะไหม มันเยอะถูกป่ะลูกมันเยอะดังนั้นถ้าเขาอยู่ไกลๆ ออกมาแบบนี้แล้วเคลื่อนแบบนี้ บาดูนะเคลื่อนแบบนี้ เคลื่อนแบบนี้เห็นป่ะ เคลื่อนแบบนี้ ถ้าอยู่ไกลๆนะลูก อยู่ไกลๆเคลื่อน มันจะมีเส้นอ่ะบาวเคลื่อนออกมาตามเส้นนั้นเลยลูก ถ้านึกไม่ออกเคลื่อนตามเส้นนั้นเลย เนี่ยมูฟอย่างนี้นะลูก แต่ถ้าเกิดผู้เล่นเข้ามาใกล้ ถอยหลัง มาอยู่ตรงโก
แต่ถ้าเรา
ถ้าอยู่ใกล้คนมาลุมเต็มเลยอยู่ตรงโก แล้วไม่ยืน
และถ้าเราอยู่ข้างนอกพ่อก็จะมา
ใช่ก็ลุกขึ้นลุกขึ้นถ้าปาขยับมา ถ้าขับขยับมาใกล้อย่างนี้เลยเสร็จแล้วทำ butterfly ไว้ ใช่อย่างนี้ไว้ เพราะตรงนี้จะปิดหมด
แล้ว ทำ
แล้วก็ตะครุบ โยนลูกมาตะครุบเดี๋ยวพ่อจะโยนจริงให้ปาตะครุบ สมมุติทั้งหมดพ่ออยู่ไกลนะถ้าพ่อเข้าอยู่ในแผ่นนี้แปลว่าอยู่ใกล้โอเคไหมพ่ออยู่ไกลขยับออกมา พ่ออยู่ไกลกลางโก กลางโกนู่น ตรงเหรอไม่ตรงเห็นไหม ตรงกลางโกไม่ขยับไปดิขยับออกมาถูกแล้ว ทำตัวไว้ พ่อหมู พ่อหมู พ่อหมูถูกใช่ใช่พิงโกได้เลยพิงผิดมุมหมดเลยเห็นไหมขาก้าวหน่อยนึงนิดนึงโอเคพ่อหมู เล่นกันอยู่ตรงนู้นเล่นอยู่ตรงนี้เล่นอยู่ตรงนี้ เล่นอยู่ตรงนี้ใช่ลูกถูก ถูก พ่อหมูอยู่ตรงนี้ขยับออกมาอีกขยับออกมาใกล้โกเกินไปขยับออกมา ขอแค่นี้เลยลูกใช่ พ่อเข้าใกล้ พอเข้าใกล้แล้ว ลง ลงเลยเยี่ยมนั่นแหละ บังแล้วเรียบร้อยเห็นไหมลูก บังแล้วใช่แล้วก็ถีบเลยถ้าพ่อมาทางนี้เราก็ยกขาข้างนี้ถีบ ใช่ทำอย่างนั้นเลย เดี๋ยวถอดรองเท้าโอเค โอเคใช่ พ่อมันอยู่ตรงนี้ ถีบมันจะอยู่ตรงเส้นโก เข้าไปถูกบังไปเลยเยี่ยม บางเข้าใจแล้วนี่ เร็วอย่างเดียวเลยลูกพ่อมาทางนี้ ถีบจากเสามาเลยไป ถีบนั่นแหละจะเป็นแบบนั้น
ด้านนี้ถีบไม่ได้มั้ง
ลงเลยมันไม่เจ็บแล้ว ปึ๊บ Butterfly ไว้โอเค butterfly ไว้ พ่ออยู่ใกล้พ่ออยู่ใกล้ พ่ออยู่ใกล้กลับไปที่เส้นแปลว่าเข้าไปอยู่ประมาณเส้นเลย ไม่ต้องใส่พอดันตัวดันงา กางขา butterfly ไป เข่าติดกางเท้าออกใช่ โอเค ดูให้ดี พ่อขยับมาถีบตัว พ่อตรงนี้ถีบตัวถีบมาเลยถีบ โอเค ปึ๊บรับให้ทันลูก วางเข่า วางเข่า ปึ๊บโอเคตะปบเลยตะปบนะตะปบนะ เข้ามา ไม่ออกมามากอยู่ระวังเสาวนเข้าไปหาเสาใช่ ตะปบต่อตะปบ ตะปบตะปบตะไม่เคลียร์ตะปบใช่ ตะปบไม่ต้องรีบคว้าตะปบตะปบโอเคนะโก ต้องเอาลูกสาลูกไว้ตัวถีบนั่นแหละถีบมาถีบถีบมาแล้วตะปบจับไว้ พอถอยหลังออกนอกเขตลุก เร็ว ถูกพ่อถอยหลังออกนอกเขต ขยับมา ใช่วนมาหาตะโกถูกอยู่ตรงเสา พออยู่นอกเขต พอเข้ามานะทำไมวนออกมาอย่างนั้นล่ะวนเป็นตัวอย่างนี้ ถ้านึกไม่ออกดูที่เส้นที่พื้นโอเคป่ะมันจะโค้งเป็นวงกลมถูกป่ะ พออยู่ตรงนี้แล้ว นั่ง พออยู่ใกล้แล้วนั่ง ล็อกย้อยเก่งมากถูก เยี่ยมถีบ ถีบ ไปทีถูกเร็วอย่างนั้นละถูกเลยวนไปหาเสาเข้าไปใกล้ ให้ติดเสาใช่พ่ออยู่ใกล้ไง
ติดเสา
ถูก พออยู่นี้ถีบเร็วถีบ เร็ว ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกถ้าพ่ออยู่ใกล้เนี่ยไม่ต้องลุกเลยนะ ถีบอยู่ตรงโกนี่แหละ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกอย่าพยายามลุกลูกพยายามถีบตัวไป ถูก โอเค พออยู่ห่าง
ต้องเร็วเร็วกว่านี้
พออยู่ห่างปุ๊บขึ้นใช่ขยับมา พออยู่ห่างขยับมา มันตรงกลางประตูตรงไหนพ่ออยู่กลางประตูบาวอยู่ริมได้ไงโอเคพ่ออยู่ตรงกลางพ่อเยื้องมาตรงนี้ ครึ่งวงกลมเยื้องมาหน่อย พ่อเยื้องมาตรงนี้ ถูก ลูกมันไหลไปเยี่ยมมาก ลงตะปบเลยนะดีมาก ถูกโค้งมาอย่างนั้นใช่ มั่นใจมาก เก่งมาก เก่งมาก เยี่ยมมาก ข้างบนอ่ะเรายังไม่ได้ฝึกเลยถูกปะการที่จะรับยังไงถูกปะแต่ขาข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราป้องกันได้เพราะเรามีเบาะ มีขา butterfly ป้องกันถูกปะอย่างนั้นเราป้องกันข้างล่างให้ได้มากที่สุด
แล้วก็ถ้ามันโด่งนิดนึงก็ใช้มือ
ใช่ตัวลึกมือด้วยมันจะขวางไปเอง
เพราะ มันจะมีแบบ square เหมือนขาด้านหนึ่งตรงเนี้ย
ใช่เป็นเบาะหนาๆใช่ไหม
ใช่ด้านหนึ่งตรง
ไปพ่ออยู่กลางบ่าวถูก ถูก
ตรงกลางก็คือ square
น่ารักอะบ่าว เก่งมากตะคุบไปกินไป ถอยไปใช่เลยโกแล้วเฮ้ย
ใช่
ไม่ได้ลูกโนต้องดูให้ดีอย่าเลยโกโอเค เก่งมาก
อุ้ยอันนี้ตะครุบสวยเลย
สวยมากใช่
สวย
พ่อวนมาตรงนี้ พ่อวนมาลงเลยนั่งถูกพ่อลงมาแล้วใกล้ นั่ง
ขยับ
ถีบขยับถีบถีบไปบางจนชนโตถีบเป็นขวา
ที
ถูก นั่งไว้เชี่ยโอ้โหทำอย่างนั้นอ่ะเอาไปใกล้ๆนะเฮ้ยเก่งว่ะ เฮ้ยถ้ามันโด่งลูกถ้ามันโด่งปล่อยเลยถ้ารับไม่ทันนะได้ไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องลุกขึ้นยืนไม่ต้องลุกพ่อยังอยู่ใช่ ถูกลูกพ่อออกมาห่างเยี่ยมมาก เก่งมากลูก เฮ้ย รู้เองเลยเก่งมาก ไม่เป็นไร
รีบลุกพอเข้าแล้วรีบลุก
ปัดเฮ้ย โอเค เก่งมากปฏิกิริยาอย่างนี้เลยนะ เก่งมาก เฮ้ยไม่ธรรมดา เฮ้ย โอเค นี่เก่ง
เฮ้ยเยี่ยมอย่างนี้แหละท่านี้เลยแล้วทำแบบนี้เลยนะ
ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ แล้วก็ลุกขึ้นมาไม่ต้องลุกเลยเห็นไหมลุกขึ้นมาก็คืออย่านอนลงไปเท่านั้นเองลูกไม่ต้องลุกยืนไม่ต้องลุกยืน ไม่ต้องลุกยืนใช่ไม่ต้องลุกยืนจนกว่าพ่ออยู่ห่างแล้ว
โอ้ไม่
อัดเดี๋ยว
ไว้ใน YouTube
ยกไว้แต่พ่อยังไม่เอาลงตอนนี้นะเพราะพ่อรอให้บาวได้ลงจริงก่อนแล้วพ่อทำให้เห็นว่าการซ้อมมันมีผลสำคัญยังไง เดี๋ยวพ่อขอหนึ่งเซต พอละเดี๋ยวเหนื่อยเกิน
สองเซต
ชอบอ่ะดิ
หนึ่งเซตก็ได้
เดี๋ยวมันไม่สบายไง เข้าไม่ต้องคิดมากพ่อโอเคตั้งแต่บาวลงไปแล้วบาวสู้แล้ว โอเค
แค่ทำเต็มที่ก็พอ
ใช่เต็มที่สู้ตลอด
เต็มที่เหมือนบัลเล่ต์อะทุกอย่างจะดี
มันจะดีเองเพียงแต่ว่าพ่อสอนหลักการให้บาวเนี่ยมันจะป้องกันได้เองพ่ออยู่ห่างโอเคพ่ออยู่ห่าง อ่ะไม่เลยแค่นี้ สมมติว่าเป็นครึ่งวงกลม
ตรงนี้
พ่ออยู่ห่าง โอเค ยังไม่เข้าใกล้เลยยังไม่อยู่ในเขตบาวยังไม่นั่งลุก ยังลุก
เอ
ใช่
อถ้าทำอย่างนี้ได้นะกู๊ดเลยอ่ะ
สู้
ล้มลงมาเลยป้องกัน
พ่อยังไม่เข้าใกล้ขยับมา
รู้ป่ะ
เก่งมาก
เยี่ยม
เท่ว่ะ
<laughs>
เยี่ยมมากลูก
โอ้ยเจ๋งอ่ะดูดิ
เก่งอ่ะรู้แล้วอ่ะเห็นไหม
เออ รู้อ่ะ
เข้าใจแล้ว พ่ออยู่ใกล้อยู่นะไม่ขึ้นไม่ขึ้นใช่ถีบเลย ถ้าถีบผิดก็รีบมา ถูก
โอ้ยเยี่ยมถ้าทำอย่างนี้ได้นะเจ๋ง
เก่ง เก่งอยู่ลูกยังอยู่ใช่เก่ง
บัตเตอร์ไฟเอาออกมา
ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
เก่ง มา
ไม่เป็นไรลุกเลยรีบลุกเพราะว่าอะไรรู้ป่ะต้องกลับไปตรงนู้นเพราะเดี๋ยวมีคนมา rebound
ลุกเลยดีดี ใช่เขาลูกไปอยู่ตรงนู้น แต่ว่าอยู่ที่คนแล้วลูกอยู่ที่ลูกถูกไป ที่โฟกัสลูกจำได้ใช่ป่ะลูกอยู่ไหน
รีบเลย
เอ้ยเยี่ยมขึ้น
รีบลุก
เฮ้ยเก่ง
เยี่ยม
ดีมากเขาเข้าใจหมดเลยอ่ะ
แล้วแล้ว
บาวเข้าใจหมดเลยดู
แล้วเวลาตะครุบแล้วไม่ส่งคืนเด้อ
เขารู้ให้ลูกตายก่อนนับ1 ถึง 3ใช่ป่ะ
เออ
จนกว่าโอ้ไอ้
จนกว่ากรรมการจะมา
เยี่ยม ติดเสานั่นแหละไม้อยู่อย่างนั้นแล้วมันจะช่วยเรา เฮ้ย
เฮ้ยเยี่ยม
เฮ้ย
เยี่ยม
เบาเร็ว
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าไม่เข้าด้วยนะ ตาดีมากตบไป
เออ
ตบไป
ตบได้ใช้ไม้ได้
ตบไป ตบไป
ใช้ไม้ช่วยได้นะ
ตบเร็วๆตบ เยี่ยมมาก เอาพ่ออยู่ใกล้ๆเล็กนะอย่าเบอร์ นี่